กระบะคู่นี้ราคาเดียวนะคะ บอกเลยว่า Isuzu สอง คันที่เห็นอยู่ด้านหลังมินนะคะ ทั้ง สอง คันนี้ขายราคาเดียวเลยก็คือ สองสี่เก้า สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าดูจากใน YouTube หรือว่า Facebook มานะคะ สอง คันนี้ซื้อเงินสดลดให้ไปเลย เก้าพัน เหลือแค่ สองแสนสี่หมื่น เท่านั้นนะคะ เริ่มตั้งแต่ตัวนี้เลย ถ้า สองแสนสี่หมื่น แล้วได้ สี่ ประตูด้วยนะคะ ก็คือนี่เลย Isuzu D-Max Cab โฟร์ เอส แอล เอ็กซ์ ค่ะ คันนี้จดทะเบียนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะคะ หรือว่าปี สองพันหก ค่ะ วันนี้นะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะคะ ฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันสี่ร้อย บาท แต่รุ่นนี้เนี่ยมิ้นแนะนำให้ลูกค้าซื้อเงินสดดีกว่านะคะ สบายใจดี เหลือแค่ สองแสนสี่หมื่น เองนะ รถจะค่อนข้างที่จะแบบว่าสมบูรณ์ บอกเลยว่าสภาพสมบูรณ์ ให้มาดูโดยรวมรอบคันนะคะ เนาะ ข้างในเนี่ย น้องมิ้นทำความสะอาดซักเก็บรายละเอียดให้หมดแล้ว อย่างที่บอกรถเต็นท์น่ะเราทำความสะอาดให้ ซักเบาะซักพรม ดูสิ ขนาดเป็นสีเทาอ่อนยังดูสะอาดเหมือนเดิมเลยอะนะคะเนาะ ภายในนะคะ เนาะ มาดูซุ้มล้อข้างนี้บ้าง ดูข้างล่างบังโคลนเนี่ยยังมีคำว่า Isuzu D-Max ติดอยู่เลยนะ ดูดิ เห็นปะเออ Isuzu D-Max ติดอยู่นะคะเนาะ เป็น Isuzu D-Max สี่ประตูที่ไม่สูง <laughs> แต่ว่าเตี้ยก็แลดูจะคำแรง เอางี้ดีกว่าเขาเรียกว่าไม่สูงแล้วกันเนาะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ดี ดี ไอ i-Tech นะคะเนาะ ตัวนี้นะคะ รถเจียงใหม่แต่แต่เจ้านะคะเนาะ นี่นะ เป็นสีฟ้านะคะ ส่วนอีกคันนึงค่ะ รถแบบเดียวกันเลยแต่เป็น Space Cab นะคะ หรือว่าแคปเปิดได้ ไม่ได้ดิ แคป คือเป็นกระบะแคบเฉยๆนะ แต่ว่ามันเป็นแบบกระบะ Space Cab หมายความว่ามีแคปพื้นที่ตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเป็น Smart Cab คือแคปเปิดได้นะ ตัวนี้รถไอ้หนานค่ะ ไอ้หนานเอามาแลกกับรถน้องมิ้นไป ข้างในก็เป็นเบาะสีดำกำมะหยี่ ซึ่งน้องมิ้นซักทำความสะอาดให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี เครื่องยนต์เดียวกันกับตัวเมื่อกี้เลยนะคะ แล้วก็รถปีใกล้เคียงกันนะ ตัวนี้นะคะ เป็นรถปี สี่ห้า นะคะ เมื่อกี้ สี่หก นะคะเนาะ ตัวนี้ Isuzu D-Max สองพันห้าร้อย ซีซี ดี ดี ไอ เอส แอล เอ็กซ์ โอ้โห ผ่อนเริ่มต้นที่อยู่ประมาณ ห้าพันสามร้อยห้าสิบ บาท แต่ตัวนี้ถ้าเกิดลูกค้าอยากจัดไฟแนนซ์นะคะ ต้องมีดาวนิดนึงอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะเนาะ รายละเอียดตรงด้านนี้เลยนะ แต่อย่างที่บอกค่ะ สองคันนี้น้องมินแนะนำให้ลูกค้าซื้อเงินสดดีกว่า เพราะว่าในราคาเงินสดงบไม่สูงนะ น้องมินก็แนะนำสองตัวนี้นะ เดี๋ยวเปิดให้ดูในห้องเครื่องนิดนึงก็ ยังค่อนข้างที่จะแบบว่า เออไม่มีร่องรอยการชนเลยนะ ไม่มีร่องรอยการชนหนักหรือว่าอะไรนะคะเนาะ มีตัวนี้ลูกค้าเดิม ไอ้หนานวังเหนือนะเจ้าเนาะ ลูกค้าอยู่วังเหนือนะคะ ปุ๊บดูนี่นะคะเนาะ ได้อยู่ตามสภาพตามปีนะคะ แต่ก็ไม่มีร่องรอยการชนน็อตไม่ขยับนะคะเนาะตัวนี้เนาะน็อตไม่ขยับ ไปดูคันนู้นดีกว่านะตัวนี้เนาะน็อตไม่ขยับตามสภาพ สองพันห้าร้อย ซีซี เทอร์โบในยุคนั้นนะคะ ก็ได้อยู่นะ ก็ถือว่าก็บ่ได้เลวร้าย ดีอยู่ใช้ได้เพราะว่าแต่งให้หมดแล้วปตกปเสี่ยงนะคะทำให้หมดแล้วนะคะ ตอนแรกบอกเลยว่าตอนที่เขามาเนี่ยสภาพเนี่ยก็ เหมือน พ่อจะมาน่ะ หิ้วซาเข้าบ้านมาอ่ะคือขี้ใครขี้ใครนะคะ <laughs> คือตอนนี้เราก็ขัดสีฉวีวรรณน้องเรียบร้อยแล้ว ทั้งสองคันนี้ก็คือ ผ่านการขัดสีฉวีวรรณทำความสะอาดมาแล้วนะคะ อ้าวเปิดให้ดูห้องเครื่องนี่อ่าเครื่องยนต์เมื่อกี้มันเป็นเทอร์โบเหมือนกันปะอันนี้เป็นเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์พัฒนาขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะ ตัวเมื่อกี้เป็นเป็นเทอร์โบเฉยๆ common rail แล้วนะคะรุ่นแรกๆนะคะ ตอนนี้เนาะ Isuzu i-Tech สองจุดห้า ดี ดี ไอ Turbo Intercooler นะคะ โอ้โห นะดูน็อตเน็ตต่างๆ ทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะ นะ ไม่มี อุ้ย <laughs> น้องก็ร้องดังอีก <laughs> เขามีกุญแจนี้ แล้วก็มีแบบกดได้ อ่าตอนนี้นะคะ ร้องดังด้วยนะคะ ทั้งสองคันนี้ราคาเดียวคือ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ลูกค้าถ้าอยากจะซื้อเงินสดมีส่วนลดให้ เก้าพัน เหลือแค่ สองแสนสี่หมื่น บาทนะคะเนาะ ตัวนี้ไม่มีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะเป็นรถบ้านที่ลูกค้าเอามาแลก สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมแอดไลน์หามินค่ะ S I K H O N C M นะคะ กระบะสี่ประตู เกียร์ธรรมดา กระบะแคบเกียร์ธรรมดา ในงบ สองแสนสี่หมื่น มีอยู่ สอง คันนี้ค่ะ